เนาะ พานางงามมาเลาะเบิ่งว่าเป็นเป็นจังใดละบ้านเมืองเขาเนี่ยละถนนถนนก็แคบเลยพี่น้องเส้นนี่เออมากระจ้ากันก็ถอยดากให้กันเด้ <laughs> เส้นนี่สุดยอด โค้งไปโค้งมาอีกต่างหากตกลงไปก็หิวเลยล่ะพี่น้องเลย เฮ้ย แคบปะพู <laughs> นี่แหละเบิ่งเอางานแม่ไปแต่ละเทื่อนะ น้ำผู้น้ำผาน้ำแต่ซี่ละทางซี่ละ รถมากอะจ๊ะกันเลยล่ะ เฮ้ย แคบปะพี่น้องเบิ่งเอาในทางนี่โหดโหดคัก เฮ้อ ถ่ายรูปแม่น้ำหยา โอ้ตกแปกลงไปสุรนอดลายหูลายตา ไปเลาะเบิ่งว่ามันออกหรือยังอะนะพี่น้องจะเก็บเก็บมาไว้พัดใส่ตับ ใบกระเทียมป่าวะ แดดดีมันอากาศดี เลยพานางงามออกมาเลาะ เลาะเบิ่งนี่ละ ทางข่อยก็ได้โค้งไปโค้งมา แคบคักเลยพี่น้องเอ้ยทางอ่ะดูน่ะเห็นหมด เอ้ย สุดยอด งามบ่พี่น้อง นางงามก็ถือกล้องอันสั้นคักเลย นางงามเมารถน้ำพี่น้องอ่ะ จักสิถืออันโทรศัพท์ให้แม่ จักเสียนเอายาหม่องใส่ดัง <laughs> ไป เบิ่งเอาหูวิวงามเลยเนี่ยก็หักหัวมันลงหน่อยก็ลูกเออเบิ่งก้อนหญ้าก้อนเหยื่อเพิ่น กำลังอ่อนๆงามๆโอ้ยกำลังอุลั่วอุลั่วคุณมาก็นางงามได้มื้อนี้ป้าดาก็มาสวัสดีค่ะไหนดูได้ชัดๆที่มันไอ้นั่นนะลูกคุณน่ะ มากับชมพู่ได้นี่เบิ่งวิวบรรยากาศ กำลังออกป้าดาเธอขึ้นเพิ่งแล้วป้าดา เออเนี่ยพี่น้องกำลังออกกำลังป่งเนี่ยจ้ะเก็บไปผัดใส่ตับเนาะ โอ้วันแรกนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เก้าป่ะ ที่เก้าเดือนสามเนาะเรามาเก็บใบกระเทียมป่า บัดปีนี้ชมพู่มาด้วยพี่น้อง นี่แม่นมด กำลังป่งหากี่ข้านปีนพี่น้องบ่ปีนพอทั้งเทิงเต็มอยู่ทั้งเทิงบ่ บ่ไปหรอกเด้อมันลื่น <laughs> ป้าดาจะปีนแล้วป้าดา เออเก็บนี่นี่เอาใส่กล่องให้แม่ดิ ผัดอร่อยเนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ยไหนท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ นี่นางงามข่อยพี่น้องเออบ่อยากออกกล้องเด้อเพิ่น โอ้ยโอ้ย โอ้ยลม ลมโอ้ยโอ้ยเฮ้ย นางงามยึดเสื้อพี่น้อง หนาว เม็ดดากไม่ออก นางงามยึดเสื้อ แม่ก็หนาว กำลังออก ให้เพิ่นเบิ่งบ่ลูกนี่นะ นะให้เพิ่นเบิ่ง พาท่านผู้ชมเพิ่นมาเบิ่งนะ <laughs> เอ้ยลูกสาวถือกล้องเด้อพี่น้อง นั่งกระเป๋าใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆ ให้นางงามถือกล้องให้พี่น้องเลย เอาใกล้ๆเดี๋ยวพูดเลยซูมเพิ่นใกล้ๆนะ
ซูมแล้ว
พูดลมค่ะ อันนี้มาให้ค่อยเบิ่ง งาม โอ้ยลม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  มาพี่น้อง มันกำลังอ่อนเลยนะ เห็นบอกอ่อนๆมันจะแซ่บนะเนี่ย พัดอุลัวอุลัวเลยเนี่ย เออ ขายาวๆขาวๆอวบๆว้าว คนอื่นเสือผมจะอึดแต่พี่น้องทางอื่นทางนี้ละมนจะหากินยากกระเทียมป่ามีอยู่แค่นี้พี่น้องมีเท่านี้แหละ อีกสักอาทิตย์แล้วมันจะสียาว กินก็ตำหุ่งกับแซ่บสั่นเนี่ย เขียวสิลูกมันจะยาวจะยาวๆขายาวๆ ขาวๆอวบๆนะพี่น้อง <laughs> เออ นะพี่น้อง มาเก็บน้ำกัน เก็บพอจะได้เมื่อพัดอย่างนี้มนก็ได้เพราะว่าเมื่อลายดอก พาจะพูดออกมา เป็นบรรยากาศด้านนอกเหมือนกับพี่น้อง ลมได้ๆมาเลย มาบอกให้นิรมนเอาผ้าห่มห่มผู้ลูกสาวเพิ่นว่า แซ่บๆเงาหมดละลูก ลูกสาวถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย <laughs> นางงามถือกล้องให้ เป็นชัดไปนางงามไม่ใช่เด้อมีแต่เงาป่ะ โอเคพอป่ะเนี่ย <laughs> เออเพื่อนยอดอ่อนๆเขานี่คือนางงามเก็บนะนี่ในถุงนี้คือนางงามเก็บกลิ่นเขาก็เหมือนกับกระเทียมบ้านเราอ่ะเพื่อนๆกลิ่นเขาเหมือนกระเทียมบ้านเรา หัวเขาจะเล็กมากเลยนะเดี๋ยวดู หัวหัวนี่เล็กมากนี่หัวเขาประมาณนี้นะอืม กลิ่นเขาก็เหมือนกับกระเทียมเลยพี่น้องนี่ใบใบเขาก็จะประมาณนี้เนาะใบเขาเนาะรากเงี้ยพัดอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อยกำลังออกเพื่อนๆกำลังออกเนาะนี่อันนี้ถุงนี้คือนางงามเราเก็บ เอาไปผัดเย็นนี้ หวานกรอบอร่อยนะรุ่นนี้โอเคเดี๋ยว เราไว้ให้มันยาวกว่านี้ให้มันโตกว่านี้เราค่อยมาเก็บอีกเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จะไปผัดใส่ตับตับจะตับตับตับนะพี่น้องเฮ้ยแซ่บๆยั่วๆไปบ๊ายบายพ่อของยายดาสวัสดีค่ะเอาไปทำอะไรกินคะ
เอาไปผัดใส่ตับ
มันแซ่บบ่อ่อนๆ
มันแซ่บ
โอ้พี่น้องอ่อนๆยอดอ่อนๆคือกุ้ยช่ายปะ
อ่อนอ่อน
อันนี้คือใบกระเทียมป่านะเพื่อนๆพี่ดาก็ชอบเอาไปผัด ทีแรกนึกว่านางมาแล้วนะ สรุปแล้วเรามาก่อนนะพี่นี่เอ้ย
มาช้า
งาม เอาไปผัดแล้วก็เห็ดอย่างกินได้อีกแน่เนี่ย
มาช้าปีนี้
ตำหุ่งบ่
โอ้ยกินกับตำบักหุ่งกินกับผัดหมี่
อืมแซ่บนะยาย
แซ่บหลาย
เอองามค่ะโอ้ยโอเคพี่น้องบ๊ายบายค่ะพี่ดาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย